ผมเอาก่อน
พามพอพาม
โอ้จะไม่แค่สอง
ผู้สาวหลาย
เอามันสามคนผู้ได้ผมนะ
คู่กันก็
ลูกสามคนเลย
เอาสามคนลูก
ครับ
เมียจะคน
จุยก็
เมียผู้เดียว
ย่านเมียคือหยังฮะ เอา
เมียเด้ยังบ่ได้
มือขวาผมมือ
เอาอีกอันหนึ่งหลวงตา
เอาได้ตัว
นี่
เอาคนนะครับ
นี่พารูปหล่อได้นี่อันนี้รูปหล่อนี่รูปคำบอกครับ
นั่งลงนั่งลง
ผมมาคบคนอะไร
แต่เมื่อกี้เนี่ยหลวงตาจับมือคือยันขึ้นเลยเว้ยเมื่อกี้
ป่วย ผมมาคบได้เอาให้ครบลูกครบเต้า
ในข้อมือน่ะ
บอกครับ
เจ็ดผู้ได้ของผม
แดงขึ้นนะใช่ไหมไหนดูสิ
เอาให้ครบได้มาแล้วเอาให้ครบ
ไม่ที่จะเมื่อกี้เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
คนละคนคนละเพราะว่ามัน
เอาไปยังไม่ได้ก็แล้วไป
เราคนละคนบอกอ๋อ
เอาให้ลูกชายมันหาเงินอยู่นคร
เอานี่เอาเจ้าผม ปกติให้มันเกินสองเนาะ
พี่ดอก มือขับรถให้ท่านเสรีแล้วนี่
มีลูกโอ้มีลูกเรามีแต่เมียน่ะ เอาไปเพื่อไปบ้าน
ครับ
เพื่อมีน้อยน้ำนานสามแล้ว
<laughs>
เอาไปชิมันอะไรมันอะไรมันก็แล้วไปได้มันหลายพอดเนี่ยเอา พวกสองกับสามก็มี
ครับ
เอาไปนี่ได้พระองค์แล้วไปเหรอ
เดียวละหลวงตาก็เว้ากว่าเนาะ
บ่คู่กันบ่คู่กันจันทบุรีได้ร่วมมา
ครับ ครับ อันผู้ใดอยากได้รุ่นแรกตั้งแต่ปี2538ยกมือขึ้น
รอโอกาสนี้มานาน
อยู่น้ำผมนี่แหละ
อาจารย์วรวิทย์ บอกมันบ่พอกันนั่นน่ะ
บ่พันเมื่อได้
ไปทำไมพูดยังอีกยามหนึ่งยังอีกยามหนึ่ง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เวลา
ยังอีกยามหนึ่งอยู่ได้พูด
ยังสองเมนู
เราไปจับเพื่อนเราไปหลายเบิดแล้ว
หลวงตาเอ้ย กับอาตุ้ยนี่เอง
บ้า
อัน
โอ้
เพิ่นซีว่าอยู่กับอาตุ้ย
ดีดี อันที่ยายแจ๋วได้พระไอ้นางพญาของอาจารย์นะครับ
อาจารย์วรวิทย์
ไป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 
ก็แบ่งพี่น้องที่มา
ครับ ไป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 
หมดแล้วบ่หลวงตา
โอ้ยยัง
ใจเย็นใจเย็น
มือขวาครับครับ
เนี่ย ให้มันครบคนที่มาก่อนเรื่องเมียน้อยเมียหลวงจะเพิ่ง
ครบครบ ครบ โอ้ได้แล้วได้แล้วเอาได้แล้วลุกก่อนได้แล้วลุก
เราไปบ้านผู้สาวผมมาจะน้อยคนนี้ก็ได้
มาน่ะแม่ สาธุ
ได้ลุกแล้วได้แล้วลุกก่อน
หนูจะเอาอีกไหม
หมดแล้ว พอแล้ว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 
เอาอยู่ยังไปเอาอยู่
ไปพอ
ขอบคุณค่ะ
มัน
พระอาจารย์เพิ่นไปเอามาให้หลวงตาแจก
พอแจ้งหลายเลยมันหลายมือนะนี่มัน
พระอาจารย์ท่านน่ะจะเอาไว้เห็นอย่าง
ไป